ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวง 12 ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ค่ะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสอง ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ในวันนี้กวางขอไปแบบ slow motion นิดนึงนะคะ เนื่องจากกวางไม่สบายแล้วก็หายใจไม่ทันนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันรวดเร็วก็อาจจะต้องกอเอานะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะว่า ราศีพิจิกตอนนี้มีปัญหาอะไรกันอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ทางออกคืออะไรนะคะ มาค่ะ ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Justice ค่ะ ไพ่ Justice เนี่ยอาจจะหมายถึงว่าในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ คุณคิดอยู่นะว่า จะไปทางไหนดีนะคะ มีเรื่องราวให้ต้องตัดสินใจนะคะ อย่างเช่นจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะ จะย้ายงานดีหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ มาดูต่อนะคะ มีไพ่ High Priestess ค่ะ เมื่อไพ่ Justice ต่อกับไพ่ High Priestess นะคะ นั่นหมายถึงคุณยังมีความลังเลใจค่ะ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะคะ ยังคิดเยอะคิดมาก โอเค วันนี้แหละ ฉันจะตัดสินใจแล้ว วันนี้ฉันจะออกจากความสัมพันธ์นี้ วันนี้ฉันจะย้ายงาน ฉันจะแบบว่ารีไซน์ละ ทำไปทำมา กลับมาบ้าน ไม่เอาแล้ว อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ มีไพ่ 5 ดาบนะคะ รู้สึกว่าชาวพิจิกช่วงนี้เหงาเหงาไหมเอ่ย จริงๆก็ไม่ได้เหงาหรอก แต่ก็คือเพลิดเพลินในการที่อยู่คนเดียวหรือเปล่า พาน้องหมาไปนู่นไปนี่ แชทกับคนนู้นคนนี้อะไรแบบนี้ดูจากรูปนะคะ นะ อยู่คนเดียวก็รู้สึกโอเคนะคะ ต่อมานะคะ มีไพ่บรูมค่ะ ชาวราศีพิจิกช่วงนี้อาจจะต้องทำความสะอาดห้องหน่อยนะคะ หรือไม่นะคะ ชาวราศีพิจิกก็อาจจะเป็นคนสะอาดอยู่แล้วเนอะ ให้จัดลำดับความคิด เพราะตอนนี้คุณ mess up ไปหมดเลย ให้จัดลำดับความคิดว่าจะทำอะไรดี นะคะ อะไรที่สำคัญก็เอาขึ้นมาก่อน นะ แล้วก็ค่อยๆไล่เลียงไล่เลียงลงมานะคะ มันน่าจะดีที่สุดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะ ต่อมานะคะ มีไพ่ King of Pentacles นะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตก ดูจากไพ่ใบนี้นะคะ กวางคิดว่าคุณกำลังดีลอยู่กับคนที่เขาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไร แล้วชาวพิจิกอะไปเจอธาตุดินอะ เป็นยังไงเอ่ย รำคาญ รำคาญ ทำไมมันจะเยอะสิ่งจะอะไรอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่กวางจากดูจากไพ่ใบนี้นะคะ ดูเหมือนเขาอยากดูแลคุณเลยนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากให้เขาดูแลอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีได้เหมือนกันนะคะ นะ ต่อมานะคะ มีไพ่ Page of Swords นะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ดูแล้วอะค่ะ คนคนนี้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นนะคะ นะ ไม่ก็อาจจะเป็นคนที่เป็น King of Pentacles ก็ได้ที่อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคนอื่นๆก็ได้ที่เพื่อนของคุณเนี่ย อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับตัวคุณ ต้องเข้าใจก่อนในบริบทของชาวราศีพิจิกเนี่ย เขาเป็นคนที่ลึกลับ นะ ลึกลับ ลึกลับซ่อนเงื่อนไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นมันก็มีหลายคนเนี่ยค่ะที่อยากรู้เรื่องราวเป็นไปเกี่ยวกับตัวคุณก็เป็นไปได้นะคะ นะ เนี่ยมาคอยสอดส่อง น่าเกลียดมากเลยเนาะ มาแบบดูดิมาเอาจดหมายบ้านเขานะคะ มาดูกันต่อนะคะว่ามีอะไร เท่าที่กวางเห็นมากวางยังไม่เห็นถึงปัญหาอะไรใหญ่ๆนะแสดงว่าชาวราศีพิจิกในเดือนนี้เนี่ยชิลๆมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่หนึ่งไม้ค่ะหนึ่งไม้คือการเริ่มต้นใหม่ค่ะนะชาวราศีพิจิกอาจจะได้โอกาสใหม่ๆนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของเงินทองนะในเรื่องของความรักนะคะหรือความกระปรี้กระเป๋าก็ได้จากก่อนหน้านี้คุณรู้สึกโอ๊ยห่อเหี่ยวเหลือเกินรำคาญไปหมดนู่นนี่นั่นอะไรเป็นราศีแห่งการขี้รำคาญนะ แต่พอเจอไฟนี่ขึ้นมามันก็จะรู้สึกแบบว่ากระปรี้กระเป๋าอยากทำนู่นทำนี่มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะหรือว่ามันเป็นอะไรที่แบบจุดประกาย ให้คุณได้ หาทางทำเงินอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นชาวราศีพิจิกนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะจุดประกายตัวเองนะจ๊ะ กวางขออีกหนึ่งใบนะคะ Emperor คนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวราศีเมษ ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างวัฒนธรรมนะคะ นะ คนคนนี้เมื่อเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษนะคะ กวางคิดว่า ก็ ไหนดูซิชาวราศีเมษจะสนใจหรือเปล่านะคะ สนใจอยู่ นะชาวราศีเมษสนใจอยู่ เพราะว่าอย่างน้อยมีโปรไฟล์ที่ดีสนใจอยู่นะคะแล้วก็เข้ามาเป็นมิตรนะ สนใจอยู่เขาจะเข้ามาในรูปแบบ consult อะ ที่ปรึกษาเพราะว่าชาวพิจิกเนี่ยอยากที่จะ ทำเงินใช่ไหม ราศีเมษเข้ามาแล้วเธอทำเงินนู่นนี่นั่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ อ่ะนี่ก็คือสถานการณ์ของชาวราศีพิจิกซึ่งไม่มีอะไรแบบดราม่าเลยนะ อ่ะกวางขอดูหน่อยนะคะว่าในเดือนนี้อะไรที่ว่าดีก็รับเอาไว้อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปนะคะคุณขา อ่ะกวางขอหนึ่งใบก่อนนะคะว่า จะเป็นอย่างไร Two of Cups ค่ะกวางคิดว่าคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ค่ะจะคุยกับคุณถูกคอถูกใจค่ะ แต่อย่าลืมนะ พิจิกขี้เบื่อ จริงหรือเปล่า นะคะ นะ ต่อมาค่ะ Eight of Cups นะคะเนี่ยเห็นไหมขี้เบื่อ คนที่จะเดินออกไปน่าจะเป็นพิจิกนะ พิจิกไม่ไหวเดินออกไปเองนะคะ ต่อมาค่ะกวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ย ไปด้วยกันได้นะคะ ถ้าเกิดเขารู้สึกเบื่อแล้ว เราก็อาจจะต้อง มีชั้นเชิงในการทำอะไรสักอย่างให้เขา ติดกับเราหรือเปล่านะ ขอโทษค่ะ Temperance นะคะ Temperance Temperance เนี่ยมันคือการปรับตัว การปรับเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ จากหน้ามือเป็นหลังเท้า ไม่ใช่ จากหน้ามือ แล้วก็คือปรับเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะคะ นะ ถ้าคุณยอมที่จะปรับเปลี่ยนเข้าหาเขานะคะ อันนี้ออกแนวชาวสองหรือเปล่า ถ้าคุณจะปรับเปลี่ยนเข้าหาเขา กวางคิดว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะนะ หรือก็พูดให้กับชาวราศีพิจิกฟังก็เหมือนกันนะ ว่าถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อคุณจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ต่อมาค่ะ Six of Cups นะคะ ก็คือ 6 ถ้วยค่ะ มิตรภาพดีๆยังคงอยู่นะ คุณกับเขาเนี่ย นะคะ แล้วก็ 7 เหรียญ วางขออนุญาตนิดหนึ่ง ผะอืดผะอมอ่ะ มีใครทางแก้บ้าง กวางเป็นมาหลายวันแล้วอ่ะ ตาบวมไปหมดเลยนะคะกวาง อ่ะ มาดูต่อนะคะ เขาบอกว่า 7 เหรียญใช่ไหม 7 เหรียญเนี่ย เขาบอกว่าค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างก็เป็นอะไรที่แบบว่าคาดเดาไม่ได้ unpredictable มากๆเลย ทั้งคุณและเขานะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่ 9 เหรียญค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจที่คุณจะทำมันไปในทิศทางที่ดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างมีหัว คนนึงเป็นเมษเนอะ อีกคนนึงเป็นพิจิกนะคะ นะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังคงไปได้ต่อนะคะ นะ เรื่องอะไรที่มันคาราคาซังวางเอาไว้นะคะ วางเอาไว้ อ่ะ กวางขอไพ่ความคิดเห็นของเขาที่มีต่อชาวพิจิกหน่อยนะคะ มี5ถ้วยนะคะ เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปนะ เขาไม่ยอมปล่อยคุณไปนะคะ สังเกตมี5ถ้วยอยู่ใช่ไหม5ถ้วย ถ้วยมันแตกไปแล้ว3ถ้วย แต่เขายังโฟกัสอยู่ที่2ถ้วย นั่นหมายถึง2ถ้วยมันอาจจะคือความรัก มันอาจจะคือความผูกพัน มันอาจจะคือ business ก็ได้นะคะ เขายังโฟกัสกับตรงนั้นอยู่ ดังนั้นเราให้โอกาสกันเนาะนะ ส่วนใบต่อมานะคะ เป็นไพ่ The Moon ค่ะ ไพ่ The Moon เนี่ย เรื่องของคุณเนี่ยค่ะ ไม่เคยออกไปจากหัวเขาเลยนะคะ นอนก็ฝันถึงนะคะ งีบก็ฝันถึงนะคะ คุยกันไปก็ฝันถึงนะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ส่วนไอ้ใบสุดท้ายนะคะ Knight of Pentacles เขาพยายามนะคะ พยายามที่จะเข้าหาคุณให้ดีมากที่สุดนะคะ พยายามมากๆแล้วนะ เมื่อความคิดของเขาอ่ะ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดี ดังนั้น กวางอยากจะเปิดอันนึง กวางได้ไพ่มาใหม่นะคะ วันนี้เราจะไม่เปิดข้อความในใจ วันนี้เราจะเปิดไพ่ descriptor นะคะ ก็คือการบ่งบอกว่าเขาคนนั้นมองคุณเป็นอย่างไรนะคะ มันอาจจะดีก็ได้ อาจจะไม่ดีก็ได้นะคะ ถ้าไม่ดีเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ เอาไม่ออก อ่ะ หนึ่งใบนะคะ ทำไมมันกลับด้านล่ะ เดี๋ยวกวางต้องไปด่ามันละเนี่ย เขาบอกว่า doesn't play around เขาบอกว่าตัวคุณเนี่ย ไม่ค่อยสนุกอ่ะ ใช่หรือเปล่า ตัวคุณเนี่ยไม่ค่อยสนุก นี่คือมุมมองของเขานะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ เหมือน บ้างานอ่ะ บ้างานอยู่ตลอดเวลานะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ คุณเป็นคน popular นะ คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียง famous มากๆเลย แต่มักจะอยู่คนเดียว มักจะอยู่คนเดียว ถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็คงน่าจะเป็นไปได้ อย่างคนที่คุณ ที่กวางรู้จักคนที่เป็นราศีพิจิก เขาก็จะเป็นแบบนี้อะค่ะ ดูเป็นแบบนี้แหละนะ อ่ะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะ อ่ะ วันนี้ใครที่อยากจะกดไลค์ก็สามารถจิ้มกดไลค์แล้วก็สมัครสมาชิกให้กวางได้ด้วยนะคะ ฝากดูโฆษณาด้วยค่ะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดนะคะ กวางก็ขออภัยด้วยค่ะ บ๊ายบาย